สวัสดีครับนายธงไทพานิชรหัสพนักงาน 510037 นะครับ อยู่ส่วนสนับสนุนการขายฝ่ายตลาดก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์ สำหรับข้อเสนอแนะที่จะนำมาเสนอในวันนี้นะครับ คือชื่อเรื่องการพัฒนาโปรแกรมเบี้ยปรับจากการโอนเงินล่าช้าของสถานีบริการ NGV โดยที่ลักษณะของเสนอแนะที่จะนำเสนอนะครับ ก็คือเป็นประเภทเพิ่มความรวดเร็วและความถูกต้องในการส่งมอบนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอพูดถึงสภาพการทำงานก่อนการปรับปรุงนะครับ ในอดีตเนี่ยเวลาที่เราจะดึงข้อมูลการโอนเงินล่าช้าของสถานีบริการ NGV นะครับเพื่อมาคำนวณเบี้ยปรับ ทางเราเนี่ยต้องดึงข้อมูลในลักษณะ manual นะครับจากระบบ SAP โดยการที่ดึงข้อมูลการตั้งหนี้และการโอนเงินนะครับมานั่ง match กันทีละรายการ ซึ่งการทำงานในลักษณะนี้เนี่ยทางหน่วยงานคิดว่า ทั้งกินเวลานะครับแล้วก็มีโอกาสเกิดความผิดพลาดได้สูงนะครับ ทำให้มีความคิดที่จะปรับปรุงขึ้นนะครับ โดยแนวคิดในการปรับปรุงเนี่ยก็คือการที่เราจะพัฒนาโปรแกรมเบี้ยปรับขึ้นมานะครับ ที่จะช่วย match การตั้งหนี้การโอนเงินรวมถึงการคำนวณเบี้ยปรับเนี่ยในลักษณะ automation ให้เราได้ครับ สำหรับผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือช่วยลดระยะเวลาการทำงานนะครับ ซึ่งการทำงานในลักษณะเดิมเนี่ยทำให้หน่วยงานเนี่ยเสียเวลาค่อนข้างมากในการทำคิดเบี้ยปรับขึ้นนะครับ ในส่วนที่2นะครับก็คือช่วยเพิ่มความถูกต้องของรายงาน ซึ่งการคิดเบี้ยปรับเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง sensitive กับสถานีบริการ NGV นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องความถูกต้องเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ในส่วนของรายละเอียดการปฏิบัติข้อเสนอแนะนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยทางหน่วยงานเนี่ยต้องเสนอความต้องการผ่านหน่วยงาน PTCT ขึ้นนะครับ เพื่อพัฒนาโปรแกรมนี้ขึ้นมา แล้วก็ อีกทั้งเราต้องมานั่งช่วยกันพัฒนาและออกแบบโปรแกรมนะครับ และหลังจากที่ ICT เนี่ยช่วยพัฒนาโปรแกรมนี้ขึ้นมาเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ในการคิดเบี้ยปรับสำหรับการโอนเงินล่าช้าของหน่วยงาน NGV ได้ครับผม สำหรับผลการปฏิบัติข้อเสนอแนะนะครับ หลังจากที่เรามีการใช้โปรแกรมคำนวณเบี้ยปรับขึ้น อย่างแรกเลยก็คือ สามารถช่วยลดเวลาในการทำงานได้ จากแต่เดิมใช้เวลากว่า 144 ชั่วโมง เหลือเพียง 48 ชั่วโมงนะครับ หรือคิดเป็นมากกว่า 66% สำหรับในข้อที่2นะครับก็คือช่วยเพิ่มความถูกต้องของรายงานการคำนวณเบี้ยปรับ หลังจากที่เรามีการใช้โปรแกรมแล้วเนี่ยนะครับทางหน่วยงานก็จะไม่มีการขอแก้ไขหรือขอปรับปรุงในการคำนวณเบี้ยปรับขึ้นสำหรับในส่วนที่ 3 ซึ่งเป็นผลทางอ้อมนะครับ การจ่ายค่าบริหารสถานีแก่ผู้บริหารสถานี NGV นะครับก็ไม่ต้องรอข้อมูลการคิดเบี้ยปรับมาหักชำระสามารถดำเนินการได้ทันทีทำให้ผู้บริหารสถานีสามารถรับเงินค่าบริหารได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับผม ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติข้อเสนอแนะนะครับ ทั้งหมดคิดเป็น 77,000 บาท ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ก็คือค่าใช้จ่ายที่หน่วยงาน PT ICT คิดในการพัฒนาโปรแกรมเบี้ยปรับนี้ขึ้นมาครับผม ทั้งนี้ผมขออธิบายตัวอย่างการทำงานในรูปแบบเดิมนะครับ ที่เรามีการดึงข้อมูลในลักษณะแมนนวลและนำมาข้อมูลดังกล่าวมาคิดเบี้ยปรับครับผม สำหรับข้อมูลตามสไลด์นะครับ จะแสดงให้เห็นถึงข้อมูลของการตั้งหนี้และการโอนเงินของสถานีบริการ NGV ที่ทางเราดึงข้อมูลในลักษณะ manual จากระบบ SAP นะครับ โดยที่ตารางข้างต้นเนี่ยจะแสดงให้เห็นถึงข้อมูลของการตั้งหนี้ โดย doc date ของการตั้งหนี้เนี่ยก็คือวันที่เกิดการขายขึ้น ในส่วนของตารางด้านล่างเนี่ยคือข้อมูลของการโอนเงิน doc date ก็คือวันที่ผู้บริหารสถานีทำการโอนเงินเข้ามา ในส่วนของ assignment ในส่วนนี้ก็คือวันที่เกิดการขายขึ้น เราต้องมีการ match ข้อมูลในทั้งสองส่วนนะครับระหว่างการตั้งหนี้กับการโอนเงิน เพื่อมาเปรียบเทียบและคำนวณเบี้ยปรับ ซึ่งจะแสดงเห็นในตารางถัดไปครับผม ตัวอย่างนี้แสดงให้เห็นถึงรายงานการคำนวณเบี้ยปรับนะครับ ที่ต้องนำข้อมูลของการโอนเงินมา match กับการตั้งหนี้ให้ตรงกับวันที่เกิดการขาย โดยต้องตรวจสอบวันที่โอนเงินกับวันที่ครบกำหนดชำระของแต่ละรายการ ว่าลูกค้ามีการโอนเงินล่าช้า และมีเบี้ยปรับเกิดขึ้นหรือไม่ จะเห็นได้ว่าการทำงานในรูปแบบ manual นี้นะครับจำเป็นต้องใช้บุคลากรในการทำงานและตรวจสอบ ซึ่งทำให้เราเนี่ยต้องใช้เวลาในการทำงาน และมีโอกาสเกิดความผิดพลาดได้สูง จากการทำงานข้างต้นนะครับทำให้เราจำเป็นต้องคิดพัฒนาโปรแกรมมาช่วยคำนวณ โดยที่วิธีการทำงานของโปรแกรมนี้จะอธิบายในสไลด์ถัดไปครับ สไลด์นี้แสดงให้เห็นถึงหน้าตาของโปรแกรมเบี้ยปรับที่เราพัฒนาขึ้น โดยที่วิธีการทำงานจะแสดงให้เห็นในสไลด์ถัดไปครับสำหรับวิธีการดึงรายงานคำนวณเบี้ยปรับ สามารถทำง่ายๆเพียงกรอกข้อมูลดังนี้ 1. ระบุรหัสลูกค้าของสถานีบริการ NGV 2. ระบุวันที่ของการตั้งหนี้ที่ต้องการตรวจสอบ 3. ระบุวันที่ของการโอนเงิน และหลังจากนั้นเพียงกดปุ่ม execute ครับ โปรแกรมจะช่วย match การตั้งหนี้และการโอนเงิน รวมถึงแสดงยอดชำระขาดเกินในช่อง amount diff จำนวนวันที่ลูกค้าชำระล่าช้าในช่อง overdue และจำนวนเบี้ยปรับที่เกิดขึ้นในช่อง penalty ซึ่งทางหน่วยงานสามารถนำรายงานฉบับดังกล่าว ไปใช้งานต่อไปได้ทันทีครับ จะเห็นได้ว่าโปรแกรมดังกล่าวมีวิธีการทำงานที่ไม่ยุ่งยาก รวมถึงสามารถช่วยลดเวลาการทำงานได้ และที่สำคัญนะครับช่วยเพิ่มความถูกต้องและความน่าเชื่อถือของรายงานคำนวณเบี้ยปรับ ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ